อ่ะดูข้อ3นะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าขั้นแรกต้องทำให้ขวามือเป็น0ก่อน เนี่ย x หนูต้องย้ายมา บางคนเอาลบ1ย้ายไปบวก1แล้ว x ลบ1คูณไขว้นี่บรรลัยเลยนะลูกนะ ขั้นแรกทำให้ขวามือเป็น0ก่อนเลย เสร็จแล้วทำให้เป็น single fraction ครับ ก็คือหาคอรนอ คอรนอก็เป็น x ลบ1นึกภาพออกป่ะ เพราะตัวนี้มันส่วน1ทั้งคู่ นะครับ หนูก็ไขว้ไป ไอ้ลบ x หนูก็ไขว้ไป นะ นี่คือความหมายของคำว่าเศษส่วนก้อนเดียว หรือเศษหรือ single fraction ข้างบนก็เคลียร์ไปครับ 2x บวก2ลบ x บวก1ลบ x กำลัง2บวก x หารด้วย x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0ลบ x บวก x ตัด ลบ x กำลัง2บวก 2x บวก3หน้าสุดติดลบอีกแล้ว นะครับ อย่าลืมเอาลบ1คูณตลอดด้วย นะก็ได้เป็น x กำลัง2ลบ 2x ลบ3นะลบคูณตลอดเครื่องหมายต้องเปลี่ยน ข้างบนก็แยก factor ครับ x ลบ3 x บวก1นะได้ค่าวิกฤตมาปักบนเส้นจำนวน3ค่ามีอะไรบ้างลบ1 1 3นะเอาช่วงบวก แต่ระวังนะครับเศษส่วนส่วนห้ามเป็น0จึงตอบปิดลบ1ถึงเปิด1 union ปิด3ถึงเปิด infinity จบ ไหวป่ะลูก ปานตรงไหมครับ ไปยาวเลยลูกปาน ยาวไปยาวไปยันข้อนู้นเลยเนี่ย ยันข้อ16เลย นะเดี๋ยวจบข้อ16แล้วเดี๋ยวเราจะได้ขึ้น absolute แล้ว ข้อ4นะครับห้ามนะหลายคนเอา2ไขว้เอา x ไขว้ไม่ได้นะครับมีตัวแปรห้ามคูณไขว้พี่หนึ่งบอกแล้วเอาแล้วทำไงพี่ก็สอนไปแล้วขั้นแรกทำให้ขวามือเป็น0ก่อนก็ย้ายมาลบสิ เสร็จแล้วนี่หาคอรนอคูณไขว้ อ้าวไหนบอกมีตัวแปรห้ามคูณไขว้นี่พี่ คำว่าไขว้คือไขว้ข้ามฝั่ง อันนี้ไม่ได้ข้ามฝั่งอันนี้จัดรูปอยู่ในฝั่งเดิมเองจะไขว้ไงเองก็ไขว้ไปเถอะ เนี่ยตรงเนี้ยเองก็หาคอรนอคูณไขว้ไป นะบางคนไม่เข้าใจ ไหนบอกมีตัวแปรห้ามคูณไขว้นะไอ้คำว่าห้ามคูณไขว้คือข้ามฝั่ง หน้า x ติดลบครับเอาลบคูณตลอดก่อน เครื่องหมายเปลี่ยน พี่ผมเอาเลข2ตรงนี้ไขว้ไปได้ไหมได้ครับเพราะเลข2ไม่ใช่ตัวแปรครับ เลข2เป็นบวกชัวร์หนูไขว้ไปได้เลยนะก็เหลือแค่ x ลบ2ส่วน x มากกว่า0จบละ หนูก็ปักเลยลูก จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0ก็ปัก0กับ2บวกลบบวกมากกว่าเอาช่วงบวกเวลาดูเครื่องหมายดูตอนสุดท้ายนะลูกไม่ใช่ไปดูเครื่องหมายตอนแรกนะเนี่ยดูตอนสุดท้าย นะครับมากกว่าเอาช่วงบวกจบ แค่นี้เอง อ่ะผ่าน ผ่านทำไปแล้วก็ดูเฉลยพี่หนึ่งด้วยนะตรงกันหรือเปล่า ข้อ5นะครับเหมือนเดิม ทำให้ขวามือเป็น0ก่อน หาคอรนอ แยก factor ปักบนเส้นจำนวน มากกว่าเอาช่วงบวก จบ ข้อ6ทำให้ขวามือเป็น0หาคอรนอ เอา repeating factor เพื่อนเก่ายังตามมาครับ แต่เราไม่กลัว เด็กชายท่องจำช่วยด้วย ได้เลยเด็กหญิงวิเคราะห์ เรามาพร้อมกับคำว่าดีกรีคู่ปัก2จุด นะฮะดีกรีคี่ปักจุดเดียวเราท่องอยู่คำเดียวเลย แต่วันนี้เราพัฒนาแล้วเราจะไม่มานั่งเขียนเปิด0ถึงปิด1ยูเนียนปิด1ถึงเปิดตี้ เพราะไอ้ปิด1ถึงปิด1ตัวนี้มันเชื่อมกันพอดีนี่เชื่อมต่อกันพอดี เราเลยต้องขมวดคำตอบเป็นเปิด0ถึงเปิดตี้เลยนี่ใช้ได้ นะ เอาละทำเลยยาวไปลูก6ข้อหลังมันไม่ต้องแยก factor เลย6ข้อหลังมันเน้นปักอย่างเดียว ลอก5กับ6แล้วทำที่เหลือต่อกันเองก่อน